ลูกศิษย์อยากให้ข้าตายทุกวัน ตอนที่ 27 ภายในโรงเตี๊ยม จินเหิงเอ่ย ถึงแม้ว่าจะนอนด้วยกัน มันก็ไม่ต้องนอนแบบนี้ไหม จินเหิงเลิกผ้าห่มขึ้น กู้ชิงเหยียนน้อยพูด ใกล้ชิดกับเทพแห่งโชคชะตาน้อยขึ้นอีกหน่อย วาสนาดียิ่งมาเร็วขึ้น ข้ากำลังช่วยเจ้าอยู่ แล้วมือน้อยๆก็สอดเข้าไปในเสื้อของจินเหิง จินเหิงตกใจ เอ่ย เจ้ากำลังทำอะไรน่ะ แล้วก็ผลักกู้ชิงเหยียนน้อยออกไปทันที กู้ชิงเหยียนน้อยเสแสร้งพูดอย่างน้อยใจ มือของข้าเย็น มันทำให้เจ้าไม่มีความสุขหรือ จินเหิงตอบ ข้าแค่ตกใจเท่านั้นเอง กู้ชิงเหยียนถามอีก เจ้าไม่ได้ไม่ชอบข้าจริงใช่ไหม จินเหิงตอบ เปล่านะ กู้ชิงเหยียนยังคงแสดงต่อไป ถ้างั้น เจ้ากอดข้านอนได้หรือไม่ ข้าหนาวนิดหน่อย จินเหิงแพ้ทางเด็กน้อยซะแล้ว ก็ได้ แต่เจ้าทำตัวดีๆหน่อย กู้ชิงเหยียนพูด แน่นอน ข้าจะเชื่อฟัง นอนกับเจ้าดีๆ วันรุ่งขึ้น จินเหิงต้องออกเดินทาง มายังดินแดนแห่งความตาย จินเหิงพูดกับท่านเทพน้อย ที่แห่งนี้อันตรายเกินไป เจ้าไม่ควรมาด้วย จินเหิงจ้องกู้ชิงเหยียนอย่างจริงจังไม่กระพริบตา ในที่สุดก็ต้องยอมแพ้ ถอนหายใจออกมา เล่นจ้องตาสู้กู้ชิงเหยียนไม่ได้ จินเหิงอุ้มกู้ชิงเหยียนขึ้นมา งั้นเจ้าต้องปกป้องตัวเองแล้ว ข้าไม่อาจคอยดูแลเจ้าได้ กู้ชิงเหยียนน้อยพูด อืม เจ้าวางใจเถอะ ข้าไม่สร้างปัญหาให้เจ้าแน่นอน คิดในใจ เจ้าตอหล่อมน้อย เป็นคนเริ่มอุ้มข้าเอง ว่าแล้วว่าในใจของเขาต้องมีข้าอยู่ นี่ซือจุนคิดเองเออเองนะคะ จินเหิงยังไม่รู้ว่าท่านคือกู้ชิงเหยียน หากรู้ว่าเป็นท่าน ท่านอาจจะโดนโยนทิ้งเลยทันทีก็ได้ จู่ๆ ก็มีเสียงน่าสงสัยดังออกมาจากป่า เมื่อหันไปก็เจองูตัวหนึ่งกำลังขู่ฟ่อ แล้วมันก็โดนหั่นสองท่อนทันที จินเหิงพูดอย่างสงสัย ทำไมเจ้างูนี่ยังคงมีเลือดไหลไม่หยุด กู้ชิงเหยียนตอบ มันเป็นงูปีศาจ มันรวดเร็ว แม้มันจะไม่เบิกปัญญา แต่มันมีพิษและรับมือยาก แค่เพียงสัมผัสเล็กน้อยก็ตายได้ หันมาทางจินเหิงพูดต่อ นี่มันไม่นับว่าเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยของดินแดนแห่งความตาย เจ้าคิดดีแล้วหรือ ออกไปตอนนี้ยังไม่สายนะ จินเหิงตอบแบบมั่นใจ ข้าคิดดีแล้ว กู้ชิงเหยียนในใจนั้น สมแล้วที่เป็นศิษย์ของข้า กู้ชิงเหยียนน้อยยังพูดต่อ กลั้นหายใจไว้ แล้วนั่งยองลงอย่าขยับ จินเหิงก็รีบทำตามทันที มีของบางอย่างกำลังลอยมา ดูแล้วเหมือนโลงศพ กู้ชิงเหยียนบอก นั่นคือราชาผีดิบ อย่าให้เขาค้นพบ จินเหิงคิดในใจ ราชาผีดิบ นั่นมันเป็นสิ่งที่อยู่ในหนังสือนี่ แล้วก็มีมือโผล่ขึ้นมาจากดิน เป็นศพเดินได้หลายตัว กำลังเดินไปมาส่งเสียงประหลาดไปด้วย จินเหิงหยิบยันออกมา เป็นยันหุ่นเชิด แปะยันไว้ที่ต้นไม้ แล้วค่อยๆถอยออกมา จินเหิงหยุดอยู่ตรงหน้าผีดิบ ทึ่มทื่อไปทั้งสองฝ่าย กู้ชิงเหยียนเอ่ย รีบร้อนไป ขณะที่ฝาโลงเปิดออกดังปัง จินเหิงอุ้มกู้ชิงเหยียนตะโกน รีบหนี กู้ชิงเหยียนชี้ไปทางโลงศพบอก วิ่งไปทางโลงศพสีดำนั่น จินเหิงถาม เพราะเหตุใด นั่นไม่ใช่เข้าไปตายหรือ กู้ชิงเหยียนเอ่ย ใช้กระบวนการเคลื่อนย้ายเพื่อตั้งค่าสถานที่ ราชาผีดิบเอ่ย รนหาที่ตาย กู้ชิงเหยียนผลักจินเหิงเข้าไปในโลงศพ รีบเข้าไปในค่ายกล ราชาผีดิบเอ่ย กู้ชิงเหยียนหรือ กู้ชิงเหยียนตอบ ไม่พบกันนาน สบายดีไหม ราชาผีดิบพุ่งเข้ามาพร้อมพูดว่า ในยุครุ่งเรืองของเจ้า เจ้าก็อาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า ไม่ต้องพูดถึงตอนนี้ ที่พลังเวทเหลือเพียง7ส่วน ในเมื่ออวดดีนัก เจ้าตายซะเถอะ โลงศพนั้นจู่ๆก็มีแสงสีทอง กู้ชิงเหยียนพูด ราชาผีดิบ ข้าขอยืมโลงศพเจ้าสักแป๊บนะ เมื่อถึงที่ปลอดภัยแล้ว ข้าจะส่งมาคืนเจ้า แล้วกู้ชิงเหยียนก็เข้ามาในโลงศพด้วย มีจินเหิงนอนอยู่ก่อนแล้ว กลายเป็นซือจุนฉบับโต ด้วยพลังเวทข้างใน จินเหิงก็รู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง จินเหิงถามขึ้น เทพโชคชะตาน้อย ทำไมเจ้าถึงโตขึ้นล่ะ ด้วยความที่ในโลงศพนั้นมืด มองไม่เห็นหน้ากู้ชิงเหยียน ลูกศิษย์อยากให้ข้าตายทุกวัน ตอนที่ 28 กู้ชิงเหยียนพูด บางทีมันอาจจะมีข้อจำกัดบางอย่างในโลงศพ จินเหิงเบือนหน้าหนี อ้อ ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้ ทำไมพวกเราต้องเข้ามาอยู่ในโลงศพนี้ด้วย กู้ชิงเหยียนตอบ เพราะนี่คือวิธีเดียวที่สามารถหลบหนีจากเงื้อมือของราชาผีดิบได้ ซือจุนแอบร่ายมนต์อีกแล้ว จู่ๆภายในโลงศพก็มีเส้นแสงขึ้นมา จินเหิงตกใจถามขึ้น นี่มันคืออะไร กู้ชิงเหยียนเอ่ย ไม่ต้องกลัว ข้าอยู่นี่ อีกแล้วค่ะพี่น้อง คราวนี้ไม่ใช่ถั่วงอกธรรมดาแล้ว กิ่งไม้ใหญ่กับกิ่งไม้เล็กกำลังสัมผัสกันอยู่ จินเหิงหน้าแดงขึ้นมาทันที จินเหิงตะโกน มารดามันเถอะ การสั่นสะเทือนแปลกๆนี่มันอะไรกัน คิดในใจ ทำไมมันถึงได้ตื่นขึ้นแบบนี้ล่ะ หน้าขายหน้าเกินไปแล้ว ใครก็ได้ ช่วยข้าที เจ้าเอาอาวุธเข้ามาด้วยหรือ ทำไมตรงนี้มันถึงได้แข็งจัง จินเหิงหน้าแดงพูด เจ้าอย่าจับมัน กู้ชิงเหยียนหายใจหอบพูด เซียนจินน้อย ร่างกายของเจ้า ช่างหอมยิ่งนัก จินเหิงตอบ อย่าส่งเสียงแปลกๆออกมานะ กู้ชิงเหยียนถาม แต่ว่าข้ารู้สึกสบายน่ะ ทำไมข้าถึงส่งเสียงไม่ได้ จินเหิงพูดไม่ออก คิดในใจ การล่มสลายของโลกนี้ ช่างแม่งมันเถอะ แล้วก็ร่ายเวทมนต์ให้ฝาโลงศพเปิดออก กู้ชิงเหยียนตัวหดอีกครั้ง กู้ชิงเหยียนเดินตามหลังเรียก เซียนจินน้อย เจ้าช้าหน่อย ข้าตามเจ้าไม่ทันแล้ว ทำไมถึงได้หลบหน้าข้า ข้าทำผิดอะไรไปงั้นหรือ จินเหิงตอบ เจ้าไม่ผิด เป็นข้าที่ผิด คิดในใจ บางทีข้าอาจจะทำผิดพลาด ที่เลือกมาดินแดนแห่งความตายตั้งแต่แรก ถ้าข้าไม่มา ก็คงไม่มีแมลงเยอะขนาดนี้ ข้าละเหนื่อยใจ ทั้งหมดนี่เป็นความผิดของกู้ชิงเหยียน กู้ชิงเหยียนที่ด้านหลังก็ยังเรียกเซียนจินน้อยต่อไป จู่ๆ กู้ชิงเหยียนก็หยุดแล้วพูด มีเผ่าปีศาจ ทั้งสองก็รีบวิ่งไปแอบดู จินเหิงถาม ทำไมเผ่าปีศาจถึงได้จับมนุษย์มาที่ดินแดนแห่งความตายล่ะ หรือว่าจะใช้เป็นเครื่องสังเวย กู้ชิงเหยียนเอ่ย เจ้าไปหาถ้ำและซ่อนตัว ข้าจะออกไปดู จินเหิงบอก ข้าจะไปกับเจ้า กู้ชิงเหยียนส่ายหน้า มันอันตรายเกินไป จินเหิงพูด ทำลายเผ่าปีศาจคือหน้าที่ของผู้บำเพ็ญเพียรเพื่อช่วยเหลือคนธรรมดา กู้ชิงเหยียนยังยืนกราน ครั้งหน้าเมื่อต้องการปกป้องโลก ข้าจะเรียกเจ้า จินเหิงคิดในใจ ได้ยินมาว่าเทพแห่งโชคชะตามีชื่อเสียงในเรื่องไม่สนใจกับทางโลก แล้วทำไมเขาถึงได้สนใจเรื่องของมนุษย์และปีศาจ จินเหิงเอ่ย มีบางอย่างผิดปกติกับสีของพื้นดินนี่ ทำไมมันถึงเป็นสีดำ คิดในใจ นี่เป็นดินดำที่มีอยู่แต่ในโลกปีศาจ ทำไมมันถึงมาปรากฏที่นี่ด้วย หรือว่าที่นี่จะมีปีศาจระดับสูงของเผ่าปีศาจอยู่ จู่ๆก็มีเสียงตะโกน มีคนบุกรุกเข้ามาในถ้ำอูจี รีบไปเร็ว จินเหิงกระโดดลงมาจากเนินที่ซ่อน เดินเข้าไปตามทาง เห็นลาวาก็คิดในใจ เผ่าปีศาจขุดลาวาพวกนี้ขึ้นมาเพื่ออะไร เมื่อมาถึงหน้าถ้ำก็ชะงัก ด้วยคนที่กองอยู่มากมาย พูดขึ้น ทั้งหมดนี่เป็นเทพโชคชะตาน้อยทำหรือ วิชาการต่อสู้ของเขาแข็งแกร่งขนาดนี้เลยหรือ แล้วจินเหิงก็หันไปเห็นคนผู้หนึ่งนั่งอยู่ มีชายอีกคนยืนหันหลัง มีเขาบนหัวสีแดง พูดกับชายที่นั่งคุกเข่าอยู่ว่า ดูท่าเจ้าปีศาจอชูราก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่ ชายผู้นั้นเอ่ย เจ้า เจ้าเป็นใครกันแน่ คนที่นั่งคุกเข่าคือ เฟิงเย่ ปีศาจอชูรา จินเหิงน้อยแอบฟังบทสนทนาอย่างตั้งใจ ขณะที่ปีศาจหนุ่มรูปงามพูดขึ้น เป็นคนที่จะส่งเจ้าไปลงนรก พร้อมพลังก่อตัวขึ้นที่มือ แต่จู่ๆก็ต้องชะงักไป คิดในใจ นี่คือ ปีศาจอชูราก็หันมาทางจินเหิงพอดี ในขณะที่จินเหิงกำลังมองหาเทพโชคชะตาน้อย ปีศาจหนุ่มรูปงามก็เดินมาทางจินเหิง ถาม เจ้ากำลังหาอะไรอยู่หรือ จินเหิงตกใจยกกระบี่ขึ้นมา ตอบ ข้า ข้าหาเพื่อนของข้า ปีศาจหนุ่มเอ่ย ข้ารู้จักเจ้า เจ้าชื่อจินเหิง มือที่งดงามเช่นนี้ ถ้าถูกบดขยี้ไป ช่างน่าเสียดายนัก ใช่หรือไม่ ข้อมือที่ถือกระบี่ของจินเหิง ถูกเจ้าปีศาจหนุ่มรูปงามจับเอาไว้ ละครโรงเล็ก ชื่อตอน การติดหนึบในวัยผู้ใหญ่ กู้ชิงเหยียนพูด จินเหิงน้อย ข้าในฐานะอาจารย์ ขอสั่งเจ้า ให้ข้าลูบก้นเจ้าหน่อย จินเหิงถีบกู้ชิงเหยียนเอ่ย ไม่ต้องมาพูดว่าเป็นอาจารย์ ต่อให้เจ้าเป็นสัตว์ร้ายก็ไม่ได้ จบตอนค่ะ พบกันใหม่ตอนหน้า ขอบคุณค่ะ